เราใหม่สูงค่ะเมื่อในเป็นวันลอยกระทงในค่ะเนาะในเฮ็ดกระทงอ่อนๆในมาปล่อยในค่ะเนาะโปหังกระหือนะคะเมื่อในก็มางานในหมู่บ้านก้อยในค่ะเนาะ
น้องเหมยเขาก็ติมาปล่อยลอยกระทงที่วัดสันถนนเนื้อในค่ะเนาะอันนี้ก็ติเป็นงานเล็กๆไว้นะคะกูก็เพราะว่าตีกว่าซื้ออันลอยกระทงอันเป็นเฮ็ดขายนั่นในก็เสียหลายเงินในค่ะเนาะอัน สามสี่สิบ กินข้าวบ่ไรเป็นตายเย้านะคะน้องเหมยเขาก็ปลูกสวนกล้วยและเอาตัดต้นกล้วยแอมาเฮ็ดทางกล้วยนะคะถึงหังลีเหมือนเปิ้นขายในก็เอามาลอยตามประเพณีก็ไล่เย้านะคะเนาะอำต้องหังลีก็ไล่นะคะน้องเหมยก็เอาน้องมาเวลกินนมแม่ก็ปันอยู่จ้อมแม่เฒ่ามันนะคะเนาะและเฮาสองโกโจกันออกมาตัวปล่อยลอยกระทงเปิ่นกำนึงนะคะหมู่บ้านที่น้องเหมยเขาอยู่ในก็เป็นสันถนนนะคะเนาะแต่ว่ามันมีสันถนนเหนือป้าสันถนนใต้นะคะเนาะมันมีสองวัดนะคะเยาก็เฮามาหมู่วัดสันถนนเหนือเสียเจ้าเฮาติกาวัดสันถนนใต้นะคะเนาะคนตั้งมันก็เปรียวๆไว้นะคะเนาะกูก็เหมือนตั้งเมืองเฮาอ่ะนะคะวันที่เมื่อวัดสันถนนใต้ก็แวะซื้อหมักทบก่อนนะคะเนาะกูก็จะเลียวก็มามีที่วัดเย้านะคะวัดสันถนนใต้นี่ก้นติขึ้นเหลือวัดสันถนนเหนือนะคะเนาะน้องเมยเขาเป็นเมืองเหนือและที่ห้องว่าวัดนะคะเนาะป้อใต้หมองตีเขาที่ห้องว่าจ้องนะคะเนาะ ลอยกระทงตั้งในก็ใครเหมือนตั้งเมืองเฮาไว้อะนะคะกูก็ก็มีงานอันหมักไฟแอปล่อยลอยกระทงแอนะคะเนาะเขาก็กากากองเสียงกองม่องเขาแอนะคะอันนี้ก็จะเป็นตั้นจ้อมปีเกิดนะคะเนาะเขาจะแต้มไว้ตั้งเนือว่าเป็นปีสังปีสังที่ไหนนะคะเนาะน้องเหมยเกิดปีไก่นะคะส่วนอีปองแอน้องมาเวลแอเขาสองก็ก็เกิดปีงูนะคะเนาะเพอน้องเหมยเขากะไว้พระลาแอออกมาก็จะมาจี้มาทบที่เขาซื้อมาเมื่อไกลนั่นนะคะเนาะน้องเหมยไลเล่นถึงยาวแลเปลี่ยนเป็นโพน้องเหมยเงียบนะคะกูก็มันว่าถ่ายตั้งไรแลตั้งได้หังลีจะได้หันวัดจอมนะคะเพอเอาจี้มักทบเยาเนี่ยก็มาซื้อกินอันปิ้งย่างมาล่านะคะเนาะเยาก็มันมีลำมงย้อนยุคจอมนะคะเนาะอันนี้คนไทยเขาที่ห้องว่าลำมงย้อนยุคนะคะเนาะมีกาก้นเทาก้อยนะคะส่วนอันนี้ก็ก้นเมืองเขาห้องว่าสอยดาวนะคะเนาะมันไข่เหมือนนั้นเฮาจอกแม่ไว้นะคะแต่ว่าเปิ้นเอากะห้อยไว้เหนือต้นไม้นะคะเนาะเยาก็เฮาเฮาเอาไม้แกเสียวนะคะเนาะอันนึงสวัสดนะคะเฮามาตุ้ยกันนะคะเนาะว่าเฮาเขาตีเสมาไล่นำปัดสังยาก็ติไล่สังนะคะเนาะกูก็ในนะคะไล่นำปัดสิบสี่นะคะเนาะติไล่สังนะคะเนาะเผื่อเฮาหันนำปัดเนี่ยก็เฮาก็บอกปันเปิ้นเปิ้นก็ติกล่าวของรางวัลมาปันเฮานะคะเนาะอันนี้ก็ติเป็นรางวัลตีน้องเหมยเขาไล่นะคะ
นี่โลยี่สิบบาทบ้านผมนะครับ มีงาน แป้ง แปรงสีฟัน ยาสีฟัน สบู่ สบู่นกแก้ว
กระดาษทิชชู่
ยี่สิบบาท
สวัสดนะคะเนาะเกิ่งกลางอยู่ห้านี่ก็คอมเมนต์มาปันน้องเหมยพองนะคะไม่สูงค่ะ